มาต่อพี่น้องจ๋า มื้อนี้บุกครัวแม่ต้าพี่น้อง ลุย มึงดูเส้นแก้วมันยังบ่ได้ตัดนะหั่นนะ มันยาวคือเนื้ออยู่ได้อันนั้นนะ
อ้าว คือว่าไอ้ต้าตัดเลย
ว้าย เบิ่งในกว่าพูน <laughs> พี่น้อง แล้วจั่งไปลืมข้าวปุ้นพี่น้อง คือมันเป็นจั่งซี้ หือ
ตาลิงตาลายจะลืมข้าวปุ้นเฮือน
มาตาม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 หัก ลืม กำลังสิทำเมนู ปลาแดกอีหยังอันนั้นนะ
เจ้า
อิหยังกะซ่างดอก บ่โฆษณาให้ดอก
อิหยัง
บ่โฆษณา บ่ เฮาบ่ได้ค่าโฆษณา เฮาบ่โค
ปลาแดกแซ่บว่าซั่น
เออ
ลูกว่าปลาแดกแซ่บ ลูกดอกฝากมาให้กะ
เออ อันนั้นได้
แม่น
เออ ของฝากจากกรุงไทยพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามันแซ่บ
เอาแบบนุ่มๆ ต้าเอ้ย
นุ่มเด้งๆ
แม่น นี่ตักใส่นี่เลยนี่ ใส่กับตีนไก่นี่
สบายดีป้าลุง
ยามใดเฮาสิได้กินต้า
ยามแล้ว
อดใจรอ
มันจนเหี่ยวแล้วต้าเอ้ย เฮาบ่นุ่มซ้ำ
เฮ้ย พอมันฮ้อนตั้งแต่ตอนน่ะเอาลงไป ที่แท้ไปเสียบบ่ฮอด 5 นาทีซะ
พอแล้วเฮ้ย หมากหุ่งนั่น หมากหุ่งพอซะก่อนเฮ้ย
ของทะเลต้องสุกคัก
เอ้า กระปูอะไร
ปูบ่สุก
ปูบ่สุก
เพราะปูเป็นสัตว์พื้นน้ำบ่เลย
โลละแสนบ่ กุ้ง ปูม้า
โล 60
เผ็ด พริกรุ่นนี้นะเผ็ดอีหลี
บ่ถ้าขูด
ยอมรับ ยอมรับว่าเผ็ด
ตัวเสียเองว่าบ่เฮ้ย
สอง
ฮะ หมากพริกตัวปลูกนะบ่เผ็ดนะ ตัวเสียให้เองว่าบ่ หืม
พอแล้วแหละ เฮ็ดได้สูตรได้มันสิ
เอาลงมาหมากถั่วนะ
10 หน่วยพอแล้วเนาะ
ก็อีหลี
อ้าว
มันสิบ่เผ็ดนะแม่ตา
ฮะ
มันสิบ่เผ็ด
ขนาดเฮาตำบักหุ่งเฮาใส่แค่สี่หน่วยนั้น ลูกเฮาจนกินนำบ่อยากได้ได้ เผ็ดดี
อ่ะ พอสาด พอ พอก่อน เอามีดมาปาดเส้นแก้วนี่ตา แล้วแหละ
โอ้ย หมากถั่วมันเป็นหมากถั่ว
มันเหี่ยวบ่เฮ้ย
โอ้ย หมากถั่วแต่หลายมื้อ
บ่เอาซะ พี่น้องป้องปายกำลังยั่วครก
อันมันเล่นนี่ล้างบ่
นั่นน่ะ เอาไปล้างอีก หักล้างแล้วแหละ
บ่ต้องล้างนะ ความนัวมันสิออก
เอ้า บักเล่นนะ ช่วงนี้บักเล่นก็บ่ได้ซื้อ บ่ลุงเอ้ย ลุงมีกินอยู่บ่ เก็บให้ลุงหน่อยเด้อครับ แดงหงทีบอยู่
บ่มีกิน
เก็บให้ลุงแหน่ อยู่สวน บักเห็ดเล่น
เพราะว่าเจ้าของสวนน่ะไป
มันบ่อยู่เลย
ไปทำงานแหละ แม่บ่าวลุงพี่น้อง
ทำงานที่ไทยแล้ว
พี่น้อง ขออนุญาตตักออกก่อนนะคะ
แม่น เผ็ด
เพราะกลัวว่าสิราบ่ได้
สั่นเลย
พี่น้อง มะกอกเฮาก็โยนลงไปเฮ้ย หมากมันน่ะ
อ๋อ นี่หมากนาว นี่มะกอก เอาใส่ไป ส้ม มีถูกส้ม หมากเล่นเด้
กลิ่นหมากพริกขนาดท่านผู้ชม
พริกเผ็ดเผ็ด
อากาศก็ฮ้อนๆ ตอนนี้นะ
ฮ้อนจนว่าเปลี่ยนนำบ่ทัน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหนาว จนเป็นไข้
มะเขือบ่น่ะ
ไป แม่น
ผ่าลงไป
เขือ อยู่ตู้เย็นก็มี ผ่าลงนี้ อ้าว ผ่าลงเลยนี่
โอ้ย สน้ำลายแตกนำน้ำมะนาวเธอเด้
จนมันเว้าอยู่ได้
มันปังฮะ บีบลงไปเฮ้ย
โอ้ เฮาบ่มักขี้โม้ อะไร ขึ้นมาคือเห็นฮ้อนแต่ปะ
คนบางคนขี้โม้แล้วเนาะ เกิดมาได้ส้มโม้ หัวมันแห่งกะโม้ที่เจ้า โอ้ย น้ำลายแตก น้ำมะนาวพี่น้อง เอีย น้ำปลาร้าลงไป
ผ่าลง อย่างเงี้ยก็ได้
ผ่าลงไปพอเป็นสีสันซื่อๆ ปาดลงหั่นนะเฮ้ย <laughs> แซ่บแม่นบ่แม่ตา ปลาแดกตัวนี้นะ
เจ้าว่ากะแซ่บอยู่ซากิน
ลุยโลดน้ำปลาแดกน่ะ
ไข่กับฟ้าเหลืองอยู่นะ เครื่องเฮาก็หลาย
หลายได๋
เอาบ่เค็มดอกปลาแดก
หมากหุ่งสิน้อยโพดบ่วะ นี่แนวพาแซ่บแท้ๆนะพี่น้อง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสมาจากเมืองไทยคือกันนั่นน่
ะ จั่ว
เราก็หล่อน พอบ่
ได้สิไปพอเนาะ เบิ่งกว่าเส้นแก้วมาเต็มกันซาม อ้าว
พอดี
มานี่แม่สิตัด ตัดแล้ว
เสียงหลงพี่น้องเอ้ย
เอาว่ามันบ่พอ มันน้อยเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บ
แซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เหรอวะ อันนี้เราอะ
น้ำตาลหน่อย ผงชูรสนิด น้ำตาลหน่อยทุกคน
พอบ่
โอเค
ลองเส้นไปก่อน
หน่อย หน่อยก็ชอบขนาดนี้
ฮะ
เอามันหน่อยเอาใส่
บ่ บ่หน่อยดอก ยังย่านครกมันน้อยเดี๋ยวนี้นะ เอาลงท่อนตัวนั้นนะ นำเธอนะ
ใส่
และเส้นนะ
น้อยเดี๋ยวบาดเดี๋ยวบอก
เอาลงโลดเส้นนั้น
เฮาบ้านเฮาเมือง
สบายดีป้าลุงอีกรอบ ลงลืมแล้วล่ะ เออ ลงไปอีก ป๊าด เส้นนางงามอันนี้ งามแท้งามว่า
ป๊าด แต่ส่ำเสือกควายพี่น้อง
ป๊าด ตัวนี้ส่ำเสือกว่าว
โพดเหลือ กระโดดตัดเลย
มาตัด ตัดบ่ขาดคือทรงตาลาย ป๊าด สิเหลือครกละบาดนี่ นี่ก็ว่าครกยักษ์อยู่ได้นี่นะ
เอาลงนะแม่นางร่อน
นี่
เออ
ใหญ่เต็มที่เลยได้นี่วะ
นั่นจองนะ ตักลง ลง ขวด ขวด ขวดลง ลุย
มา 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 มา
เดี๋ยวน้ำมาลงน้ำได้ สิไปเริ่มต้นปรุงใหม่ซะ จาง <laughs> พี่น้อง ปูม้าสดๆของเรา
สดแต่ปูม้าที่เหลือน่ะสุกแล้วเนาะ ลงไปแล้ว ป๊าดติโต
มันเลิศเวอร์ เรียนรอได้พี่น้อง
โอ้ย สงสัยไอ้เครื่องปรุงสิน้อยกว่าพี่น้องบาดนี้เนาะ
ปลาแดกนี่สงสัยสิลง
เนาะ
หยวกเอาซื่อได้ไหมตา ตำแฮงได้ปูม้าสิแตก
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าป๊าดโต เต็มครกเนี่ย
น้ำลายแตก
บ่พอปลาแดก บ่พอปลาแดก ถืกกินกะฮู้เลย นั่น
เทแล้วได้พี่น้อง
เรียบร้อย
ป๊า
ยังกระทบแขนผ้า
เอามานะแม่จองนะ มาขวดขึ้นนะแม่
จอง กินเบิดบ่พี่น้อง มาเด้อหมู่จอ มาเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสิหาว่าบ่ชวนเด้อ ตำปูม้าเด้อนี่เด้อ ป๊าดโต
น้ำลายแตกเด้
หมุดจอ หมุดจอ มาเด้อประเทศ มาเด้อ ตำปูม้าประเทศ
แซ่บ บัวไลมาเด้อ บัวไล
สบายดีป้าลุง สบายดีพ่อแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินตำสามัคคีร่วมกันพี่น้องเอ้ย
ยำข้าวไหมแม่
มาเข้ามา
ตามมาไหม
ลองเบิ่ง มากินเบิ่งของอาหารทะเล
เอาแค่ติดไปแล้วมันจะเบิดกันเลยละ
ปลาตัวสองผ้าบ่
สองผ้า
ป้า เหลือกระโต เนี่ย
ยังน่ากลัวอยู่บ่
มาเด้อพี่น้อง หมดจอมาเด้อพี่น้อง
นอนอยู่กลางทุ่งบ่
กินบ่
แซ่บบ่
แซ่บ แข่งแดดบ่
นอนอยู่ห้องเคาะ นอน นอน นอนกันหาย
เนาะ
ยับเข้า
ยับเข้ามา
ยับเข้ามา
หันเข้ามาพ่อตา
โอ้ ส่งฝาทุก
โอ้ย เอิ้นกินแล่นเข้า
เอิ้นกินแล่นเข้า เอิ้นเว้าแล่นหนี
เอิ้นกินแล่นเข้า เอิ้นเด้านะ ไปทางอื่นโลด
ย่านบ่ชนะเขาเจ้าว่าบ่เก่ง
อีแม่เอิ้นกินน่ะแล่นเข้า เอิ้นเด้ามาให้แม่สอน
เด้อ มาเด้อพี่น้อง
บ่อยากเป็นถ้อยเป็นความเนาะ
ไป
ไป
ไปขึ้นมาแม่เลยยังอยากหัวแม่ไปซอยบ้าน บ้านเบื่อกันจัง
ให้ตำเลย
บอกเลยแม่มี เบอร์ 3 นั่น ให้ตำ
ตำอยู่
แม่ค้ากล่อง
แม่มีตำ
ขากล่องอยู่ครับ
แซ่บตัวล่ะ แซ่บบ่อีแม่
แม่บ่ได้สดนี่ครับ
เอา
สิว่าขากล่องเลยลุง
ได้นั่น
บ่สิลาแหละ หิวคือกัน พี่น้อง
เอ้า
บ่ได้ว่าแล้วสิมายืนถ่ายอยู่นี่ มันแม่นบักต้าได้ โอ้ย
กินเบิดปลาได้นี่บ่
แม่น
กินแทนก็ได้
ปลาเสี่ยว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
หลานเขยเสี่ยวสิกิน
หลานเขยเสี่ยว คัก
เพื่อเต็มพุงน่ะเบิด
เคยกินตำเครื่องทะเล เทื่อละมากินสิแม่น
บ่มีปลาหมึกนะแม่เอ้ย กินโลด จะกินได้อยู่
โดย
เพื่อเต็มพุงนี่ย่านเบิดอยู่ น้อยแม่สอน
กินแล้วก็ไปหาแอ่นผู้ชายแม่
แม่ก็เลยกินตำทะเลจ้า เทื่อพัดจะเกิดมา มากินเพราะว่าแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เครื่องทะเล
อิหยังเกาะวงนั่นน่ะบ่ เขี่ยหาหยังเกาะ ถามเขาดูตา หือ
ถามอันนี้ว่า
เขี่ยหาหยัง
หา
หัว หาหัว
หัวน่ะอยู่พี้เฮ้ย พี้ นั่งอยู่พี้ นั่งผิดตำแหน่งแล้วแหละเธอนะ
หัวอยู่ข้างนี้ แต่ว่า อ่ะ สบายดี
แซ่บ
สบายดีพ่อแม่
แซ่บอยู่
สบายดี
แซ่บ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง
ส่องมาตานำเด้อพี่น้อง
ไม่ไหวจริงๆ
บ่ไหวละช่วงนี้ ไม่ก็บ่ขึ้นละ
แม่น ก็จะบ่มีเงินซื้อนมเหมือนลูกน้อยบ่รู้
แต่ตลกมาเนาะ
ขอบใจหลายๆ ล่วงหน้าเด้อ
พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ จะเป็นแซ่บ
นะ